สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เองก็อยู่ในอำเภอพังโคนนะคะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเนาะจ้ะเนาะ เป็นงาน เขาเรียกว่างานอะไรอะ งานสมโภช นี่นะคะ ช้าง เห็นช้างไหมคะทุกคน ช้างก็คือ สัญลักษณ์ของอำเภอพังโคนนะคะ พังก็คือช้างนะคะเนาะ ช้างที่ ประวัติเนาะจ้ะเนาะ ก็เหยียบนะคะ จะเป็นคือโพน ลมโคลนเนาะจ้ะเนาะ ถ้าจำบ่ผิดนะคะเนาะ ก็เลยเรียกว่าพังโคนนะคะเนาะ หรือว่าศรีจำปา มื้อนี้ก็มีงานนะคะ กับข้างในก็จักหน่อยเขาเจ้าก็สิฟ้อนสิรำนะคะ บวงสรวงนะคะ บริเวณอำเภอ บรรยากาศนะคะข้างนอกนะ เดินเข้าไปก็สิมีของขายนะจ๊ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้รีบนะ ด้วยความที่รีบกลับบ้านนะคะ ก็เลยเอาบรรยากาศข้างนอกนะคะ ให้รอบเลย ช้างสวยมากเลยนะคะ ถ้าไปเบิ่งไกลๆ เนาะ บ่ได้เดินเข้าไปถ่ายคลิปนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดพิธีนะคะ มีแต่ช่างภาพนะจ๊ะเนาะ มีแต่ช่างภาพนะคะ แล้วก็มีทหารมีหยังหลายนะจ๊ะเนาะ ก็พากันสวดเนาะ กำลังสวดหลายทิศเลยนะจ๊ะเนาะ ให้น้ำมนต์ให้พรนะคะ ก็สิมีการรำนะคะ บ่รู้ว่าเอสิอยู่ถึงรำบ่นะ เอก็รีบนะคะวันนี้เนาะ รีบกลับไปเรียนนะคะ ก็ค่ำจักหน่อยแล้ว เอก็สิเมือนะคะ บรรยากาศให้เบิ่งใกล้ๆ พุ้นพี่น้อง เดี๋ยวสิซูมไปเบิ่งเนาะ นี่นะคะ พระเพิ่นก็สูดน้ำมนต์อยู่เนาะ สูดน้ำมนต์ตับๆๆ ข้างในพุ้น คนก็เข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ นะคะ มีการรำนะ นางรำก็หลายเติบหนึ่งเนาะ เป็นร้อยชีวิตนะคะ ก็เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ บริเวณข้างนอกนะคะ การแสดง ไป ไป ว้าวว้าว ว้าว ไป ภาพก็สิบ่ชัดเด้อจ้ะ เพราะว่าเอซูมเข้าไปเนาะ เสียงก็สิบ่ค่อยมีเนาะค่ะ แบกเว้า ซูมไปเบิ่งช้างเนาะ ช้างสวยมาก ก็จะสุดยอด จ้ะ กะช้างเพิ่งสร้างเสร็จเนาะจ้ะเนาะ กะเป็นสัญลักษณ์ของพังโคนนะ หม่องอื่นกะอาจจะมีสัญลักษณ์ทั่วไปนะจ๊ะเนาะ คือเป็นวานรจั่งซี้ก็สิเป็นลิงเนาะจ้ะเนาะ ภาพปกติสวย ก็สิมีไฟนะจ๊ะ ทั่วไป บริเวณคนทางในก็หลายเลยจ้ะ คนทางใน เอก็นั่งอยู่ข้างนอก แต่บ่ได้เข้าไป คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ คนหลายคัก